มาดูประเด็นเรื่องเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะฮะเออนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ คนไทยนี่อยู่กันคนละโลกนะ ที่บอกว่าอยู่คนละโลกก็คือว่าคนส่วนหนึ่ง เนี่ยอย่างผมก็น่าจะอยู่ในโลกนี้ด้วยนะว่า
ส่วนไหน
มันมันไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ย
มันจะแก้ทำไมแก้
เออจะแก้ทำไมอะไรเงี้ย
แก้หาออกเลยเอา
แต่ว่านักการเมืองส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ต้องแก้เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อเช้าเปิดคลิปให้ดูแล้ว
อะไรอ่ะ
สสพรรคประชาชนมีมีมี
มีไหมมีอีกตัวไหมขออีกทีได้ไหมอ่าเดี๋ยวฟังอยากฟัง
ดูไหมเออมีไหม จะได้ไม่ต้องอธิบายมาก
ใช่ใช่ใช่
คือมันสะท้อนวิธีคิดเลยว่าเขาเนี่ยไปโยนความผิดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ให้กับรัฐธรรมนูญ
ทั้งที่รัฐธรรมนูญอยู่เฉยๆนะครับอ่า
เออเหมือนสมัยก่อนจำได้ไหมมีไอ้ไอ้หนังโฆษณาไอ้แก๊สโซฮอล์
อ่าแค่โซฮอล์
ตอนจะใช้ใหม่ๆอ่ะคนยังไม่กล้าใช้ไง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ มีอะไรก็โทษแก๊สโซฮอล์หมดเลยสอบไม่ได้ก็แก๊สโซฮอล์ไอ้นู่นไอ้นี่ก็แก๊สโซฮอล์นี่เหมือนกัน ทุกอย่างไปโทษรัฐธรรมนูญหมดเปลี่ยนนายก
อ่านี่
สองปีเปลี่ยนนายกมาสี่คนเป็นเพราะรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญอืมอ่ะลองมีไหมครับ
เอาสั้นๆนะครับ ผ่านไปแค่สองปี สภาชุดนี้ต้องโหวตนายกถึงสี่คน นะครับ ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญ
แล้วเราจะแก้ปัญหาปากท้องประชาชนได้ไงครับ
นั่นแหละสิ
อ่าอยุธยาเขตสองนะครับท่านผู้ชม
อ่าถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญเราจะแก้ปัญหาปากท้องได้ยังไง
แก้ที่ตัวท่านนั่นแหละ
เออ
เอาง่ายๆเลยแก้ที่สมองท่านวิธีคิดของท่านว่าท่านจะแก้รัฐธรรมนูญหาสวรรค์วิมานอะไรไม่ทราบ
นี่นะอันนี้คำถามเนี่ยคำถามแบบจะเป็นคำถามที่ผิดและมันสะท้อนตรรกะวิบัติของนักการเมืองนะ
อ่า
คือคุณเอาเวลา ไปคิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไงสองปีนะ
อืม
แล้วคุณเลยไม่เอาเวลาไปทำหน้าที่ของคุณ คุณเป็นฝ่ายค้านคุณก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่สุด
อืม
เป็นฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้แก้ปัญหาประชาชนปัญหาปากท้องเนี่ยมันไม่ต้องรอรัฐธรรมนูญก็แก้ได้
ใช่ในสภาเนี่ยคุณเป็นสสอยุธยาเนี่ย
นะ อืม
คุณไม่รู้เหรอว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนจากปัญหาราคาพืชราคาพืชผลทางการเกษตร ข้าวราคาตกคุณก็หยิบเรื่องนี้ไปเป็นยติถามในที่ประชุมสภาสิครับ นั่นแหละคือบทบาทของคุณไม่ใช่คุณโทษรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญและก็รัฐธรรมนูญผมถามคำเดียวรัฐธรรมนูญกำหนดมาไว้ว่า การเป็นสสจะต้องดูแลปัญหาทุกอย่างของพี่น้องประชาชนแต่รัฐธรรมนูญไม่ได้บอกนะครับว่ามีอะไรก็ให้โทษรัฐธรรมนูญ ไม่ได้พูดนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยมันจะต้องมีต่อไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าไอ้นักการเมืองพวกนี้มันจะเลิกคิดแก้รัฐธรรมนูญเพียงเพื่อประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น นะครับถามว่านักการเมืองได้อะไรพี่จากการแก้รัฐธรรมนูญ
นักการเมืองก็จะได้กฎกติกาใหม่ๆที่ หัวหน้าคอกตัวเองซึ่งอาจจะโดน
เออ
ห้ามเอาไว้ด้วยกติกา
ห้ามเล่นการเมืองอ่า
ห้ามเล่นการเมืองถูกตัดสิทธิ์เนี่ยก็ไปเขียนใหม่ได้ว่า
อืม
ให้ให้สิทธิ์คืนเออให้กลับมาได้
ให้กลับมาได้ อ่า
นะไอ้มาตรฐานทางจริยธรรมที่ระบุเอาไว้และเป็นแบบยาขมสำหรับนักการเมืองก็จะถูกยกเลิกไป
อืม ครับ อ้าวเราก็ได้นักการเมืองเร็วๆกลับเข้ามาสิครับเออ
นะครับก็เขียนใหม่ เออก็นี่ไง คือไอ้ไอ้คำถามที่ว่า สองปีเลือกนายกสี่คนเนี่ยคุณต้องไปดูกันว่าไอ้นายกที่มันโดน
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นตำแหน่งเพราะอะไร
นะ ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญไง
เออ
อืม
ถ้าเศรษฐาไม่ไปตั้งพิชิต ชื่นบานเป็นรัฐมนตรีก็ไม่มีปัญหาก็ยังเป็นทุกวันนี้ยังเป็นนายกเศรษฐาอยู่
ก็ไม่มีใครว่าอะไร ถูก ถ้าแพทองธารไม่มีคลิป ปรากฏออกมาเนี่ยใครจะไปทำอะไรได้
อ่า อ่า
มันก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเท่านั้นแหละครับถูกไหมครับ
อ่า
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับรัฐธรรมนูญครับ
แล้วไม่ใช่สี่คนนะ
อ่า
ลุงตู่เนี่ยลุงตู่พ้นจากตำแหน่งนายกเพราะอะไรเพราะครบวาระ
ใช่
ครบวาระปุ๊บก็ยุบสภาหรือไม่กี่วันก็ยุบสภา
อืม
ก็เท่านั้นเองนะเลือกตั้งใหม่มาอ้าวไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้มีความผิดอะไร
ไม่ผิดอะไร
เออคุณเศรษฐามาเป็นนายกต่อ
ก็เป็นไป
เป็นไปปุ๊บก็คนไปล้อมว่าคุณไปตั้งคนที่
มีมลทิน
มีมลทินน่ะ
มีมลทินเทาๆอ่ะง่ายๆเทา
นะเออ อะไรแบบเนี้ยนะก็ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็ชัดเจนอธิบายง่ายๆไม่ต้องอะไรเลยเรื่องแบบนี้คุณไม่รู้เหรอคนอยุธยาพิจารณาฝากพิจารณาสสอยุธยาด้วยนะ
ๆอ่า ก็ชัดเจนใช่ นะครับ ใช่ใช่คนนี้ว่ะที่ไม่อยากให้มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงอีกคนหนึ่งใช่ไหมไอ้นั่นเขตหนึ่งใช่ไหมอ๋อนี่สลับเป็นเขตหนึ่งเขตสองเลยอยุธยา
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเออันนั้นเขตหนึ่งอันนั้นเขตหนึ่งอ่า อ่า
<laughs> ไปไปคำนวณเองนะครับว่าสมัยหน้าท่านจะเอายังไงนะครับสวเตรียมถามอนุทินวันแถลงนโยบายเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ ชี้ช่องให้ประชาชนเลือกสสลนี่ก็เหมือนกันสวนี่ก็ไม่ควรจะไปพูดแหละครับ
อืม
ในฐานะที่คุณก็เป็นสมาชิก รัฐสภาคนหนึ่งที่เข้ามาได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นายนรเศรษฐ์ปรัชญากรที่ผมไม่อยากจะบอกนะว่าเขาเป็นใครเป็นส่วนไหนเป็นสวสีอะไรนะครับเพราะเราไม่อยากกล่าวหาตรงนั้นแต่เอาอย่างนี้คุณผู้ชม ฟังหน่อยว่าเขาคิดยังไงเขาบอกว่าอย่างนี้ ผมคิดว่าในไทม์ไลน์ปัจจุบันขณะนี้ทางสภาต้องเดินหน้าแก้มาตราสองห้าหก เอ๊ะคุณคุณไหมพี่
อืม
<laughs> ซึ่งดูแล้วเนี่ย พรรคการเมืองในช่วงสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าน่าจะยื่นร่างแก้ไขของแต่ละพรรคเข้ามา จึงคิดว่าน่าจะมีการรับหลักการวาระหนึ่งก่อนปิดสมัยประชุมสภาและมีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาในช่วงปิดสมัยประชุม หลังจากเปิดสมัยประชุมหน้าคาดว่าจะมีการพิจารณาวาระสองและก็วาระสามและตามไทม์ไลน์น่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งจะพอดีกับพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติที่สามารถใช้ได้ดังนั้นรัฐบาลน่าจะยุบสภาได้ในช่วงต้นปีหน้า ในส่วนของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้มีแนวทางในการผลักดันให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นฉบับประชาชน โดยมีการศึกษาที่มาของ สภาร่างรัฐธรรมนูญและศึกษาคุณสมบัติอำนาจหน้าที่ซึ่งกรรมาธิการจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก่อนจะสรุปเป็นเล่มรายงาน แต่ก็มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาว่าประชาชนไม่สามารถเลือกสสรได้โดยตรง ทางกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสวได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้และคิดว่าน่าจะมีข้อเสนอเพราะเราเห็นด้วยที่จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่แล้วแต่โจทย์ที่เราได้จากรัฐธรรมนูญจากศาลรัฐธรรมนูญทางเราน่าจะมีโมเดลเกี่ยวกับที่มาของสสรจากประเด็นของนักวิชาการหลายคนที่เสนอมาเช่นให้ประชาชนเลือกกลุ่มสสรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อให้สภาเป็นผู้เลือกกลุ่มคนเหล่านั้นเข้ามาเป็นสสรเฮ้ยมันจะหาเรื่องให้หาเสียตังค์ไปทำไมเนี่ยพี่
อ่า
ฮะ เหมือนไม่เข้าใจว่าจริงๆรัฐธรรมนูญมันแก้ได้อยู่แล้วนะครับ แก้โดยสภา
สภาก็สภาก็เลือกตั้งมา
ก็แก้สิเออ
คุณเลือกคุณจะเลือกตั้งอะไรซ้ำซ้อน ถูกไหมครับ
ใช่
เขาประมาณการกันมาใช่ไหมว่าถ้าสมมติเอาตามแบบที่พวกนี้ต้องการเนี่ยนะเราจะใช้เงินไปประมาณ
อ่า
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
หนึ่งหมื่นสี่พันล้าน
หนึ่งหมื่นสี่พันล้านประกอบไปด้วยค่าทำประชามติแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
อืม สามครั้ง
แล้วพอได้สสรมาปุ๊บใช่ไหมไอ้เลือกสสรนี่ก็ต้องเสียเงินเหมือนเลือกสสอีกนะ
ก็ใช่ไง
แต่ละเขตแต่ละเขตใช่ไหม
อ่าก็ใช่ไง
รวมๆแล้วเนี่ยพอสสรมาปุ๊บ มาประชุมนะอายุเท่าไหร่ไม่รู้อะจนกว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญเสร็จอะ
อ่า ครับ
ไม่เงินเดือนอีกนะไม่ใช่จิตอาสานะ
มีทีมด้วย
เออมีทีมมีผู้ช่วยมีอะไรอีกต้องเลี้ยงอาหารอีกต่อหัวอีกอะไรอีก
อืม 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 หัวละพัน
แล้ว แล้วยังไงฮะ ก็หมดไปกับเรื่องแบบนี้หมื่นสี่พันล้านนี่เอามาทำโครงการคนละครึ่ง
ใช่
โอ้ได้อีกกี่กี่เดือนก็ไม่รู้อะ
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้น
เงินหมุนเวียนสะพัดเลย
เจตนาเนี่ยดูเหมือนว่าต้องการที่จะแก้สองห้าหกเพื่อให้มีการตั้งสสรขึ้นมาให้ได้
อืม อืม
แล้วคงจะไม่หยุดแค่การแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับ จุดมุ่งหมายคือต้องการแก้ทั้งมาตราโดยอ้างว่าเพื่อเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน
อืม
คุณผู้ชมครับ เขากำลังมองข้ามหัวคุณผู้ชมไปอยู่ ถ้าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ล้านคนที่ไปโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นซึ่งคือฉบับปัจจุบันนี้
อืม
ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สนใจนะครับที่ท่านไปโหวตทั้งหลายเนี่ย เขาอยากจะแก้ด้วยการอ้างว่าเผด็จการเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะฉะนั้นจะต้องให้ประชาชนเป็นคนร่างขึ้นมา มันก็ย้อนกลับไปสู่ที่มาเดิมว่า
อืม
แล้วประชาชนร่างเนี่ยร่างได้หรือเปล่าล่ะ
อืม
ศาลก็บอกว่าร่างไม่ได้ ประชาชนร่างเป็นเลยครับผมก็ร่างไม่เป็นพี่ประเมศก็ร่างไม่เป็นถูกไหมฮะเพราะมันเป็นมันเป็นความซับซ้อนซึ่งมันยุ่งยากมากถ้าเกิดเราไม่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้อย่าไปร่างกับมันเลย
อืม ไม่เป็น เออ
ปล่อยให้คณะบุคคลเข้าร่างเข้ามา
อืม
เป็นรัฐธรรมนูญเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับอยากแก้มาตราไหนก็แก้สิครับ อยากแก้เรื่องบัตรเลือกตั้งก็แก้ไปแล้ว
อ่า อืม
อยากแก้มาตราอื่นก็แก้ได้เลยไม่ใช่ปัญหาศาลชี้มาอย่างนี้แล้วแต่บังเอิญในใจของพวกมันเนี่ยอยากจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งอยู่ในหมวดความมั่นคง
อืม
แล้วมันแก้ไม่ได้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้
ไอ้พวก บี อาร์ เอ็น ก็อยากจะแก้ว่าประเทศไทยแบ่งแยกได้เป็นสหพันธรัฐ
อ่า ใช่ ใช่อันนี้มาตราหนึ่งเลยนะ
อ่าแบบเนี้ย อ่ามาตราหนึ่งเลย
มาตราหนึ่งเลย
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแก้จริงๆเนี่ยคุณแก้รายมาตราคุณก็ใช้อำนาจในสภานั่นแหละแก้ก็แค่นั้นเอง
คือคือคุณพิรพัฒน์ผมก็ยังไม่เคยได้ยินนะว่าเอาละเราก็บอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์จนแตะต้องไม่ได้หรอกนะรัฐธรรมนูญก็แก้กันมาไม่รู้กี่สมัยต่อกี่สมัยแต่คุณช่วยบอกได้ไหมว่าไอ้หกสิบเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อ่ามันไม่ดีตรงไหน
เออคือคือเลิกพูดเรื่องที่มานะ
ครับ
เพราะที่มาจะเถียงกันไม่จบเพราะผมบอกผมก็เป็นคนหนึ่งในสิบหกล้านเท่าไหร่สิบหกจุดเท่าไหร่นะจุดแปดเสียงเนี่ย
อ่า อืม อืม
สิบหกจุดแปดล้านเนี่ยผมไปลงประชามติมาผมรับ
อ่า
วันจะมาบอกว่ามาจากคสชไม่ได้เพราะว่ามาจากอาจารย์มีชัยเป็นคนเขียนจริงคณะของอาจารย์มีชัย
ไม่ได้ ใช่
แต่ผมเป็นคนเห็นชอบ
อ่า
คุณพีรพัฒน์เป็นคนเห็นชอบคุณผู้ชมจำนวนหนึ่งเห็นชอบ
ใช่ ใช่
คนไม่เห็นชอบก็มี
ใช่
ก็ก็โหวตกันแล้วพอโหวตโหวตแพ้ปุ๊บบอกตอนนั้นมันลงคะแนนเสียงไม่เสรีอย่างงู้นอ่ะไปอย่างนู้นอีกนะเออ
ก็แก้ดิก็แก้ดิ
จะเอาเสรีแบบไหนเสรีวงศ์มณฑาหรือเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท เออคือมันไปเรื่อยผมถามแบบนี้ อะไรมาตราไหนที่มันไม่ดีนะว่ามาสิ
อ่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
อืม
นะศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากเกินไปตรงไหนยังไง
อ่า
นะคุณก็ไปแก้ในประเด็นนั้นสิไปแก้กฎวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรแก้กฎหมายได้ไอ้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญน่ะ
ถูก ถูก อืม
มาตราไหนที่มันไม่ดี
แก้
ก็เสนอแก้ไป
ก็แก้ไปแค่นั้นเอง
นะไม่ใช่อยู่แหกปากแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยบางคนก็บอกเอื้อกลุ่มทุนเอื้อตรงไหนว่ามาสิ
เอื้อยนะเอื้อกลุ่มทุน
เอื้อกลุ่มทุนคนที่คัดค้านคือพวกกลุ่มทุนผมเนี่ยกลุ่มทุนเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้ใช้แรงงาน
โอ้โถเอ้ย
ปีรพัฒน์ก็ใช้แรงงานรับจ้างอ่านข่าว นะไปเอื้อกลุ่มทุนไหนอธิบายมาสิเผื่อจะได้แนวร่วมเพิ่มอีกหนึ่งคน
อืม ใช่
เออนี่ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมต้องแก้แก้เพราะอะไรนอกจากคำว่ามันเป็นมรดกของคสช
ไม่มีอะ อ่าเป็นเผด็จการเป็นคนร่างเข้ามา
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ ก็ก็เลิกพูดกันนะเออ
ครับแล้วคุณแน่ใจได้ไงว่าถ้าคุณมีสสรมาปุ๊บร่างมาปั๊บเนี่ยคนที่จะร่างเนี่ยเป็นใคร
อืม
คุณคิดว่าสสรเหรอ ไม่มีทางครับสสรเขาต้องไปประชุมมาแล้วก็เลือกคณะกรรมการเข้ามาชุดหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ร่าง
ก็เป็นกรรมการยกร่างอ่า
ถูก แล้วกรรมการยกร่างเป็นใครวรเจตน์ไหม
อืม
<laughs> มีชัยไหม มันก็คงไม่ต่างกันหรอกครับที่มาที่ไปเพราะว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องรัฐธรรมนูญในแผ่นดินไทยเนี่ย
อืม
เอ่ยชื่อก็รู้ครับมีไม่กี่คนหรอกครับคุณผู้ชมครับคุณจะให้จะให้ตาสีตาสาตาโต้งตากองอะไรนี่ไปทำคงไม่ได้หรอกครับเพราะเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาที่ไปจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่สำคัญเท่ากับรูปลักษณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันป้องกันนักการเมืองชั่ว
อืม
มันป้องกันนักการเมืองที่เลวเลวยันหมาเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่ให้พวกมันเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรไม่ให้พวกมันไปนั่งเป็นคณะรัฐมนตรีและบริหารชาติบ้านเมืองจนชิบหายวายป่วงอย่างที่เห็นอยู่นี้
อืม นี่นี่ขนาดเข้มเข้มมันยังรอดมาได้เลยนั่นน่ะเออแล้วคุณจะไปร่างอ่อนๆเนี่ยนะ
มันยังรอดมาได้ เออ
สนุกเลยตอนนี้นะ เออ
อ่ะเอาละโมโหไว้หน่อย บอกให้รู้ว่ามีคนที่เขาไม่พอใจนะครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เออ แล้ว ผมจะบอกเลยแล้วถ้ารัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยนะเกิดไปขยันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะแต่ก็เข้าใจแหละเพราะไปตกปากรับคำเงื่อนไขในการมา
อืม ไม่แก้แก้ได้ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่ายกร่างใหม่ทั้งหมด
เออ ยกร่างใหม่มีสสรเมื่อไหร่เนี่ยนะ
อืม
อย่าหวังเลยว่าพรรคภูมิใจไทยจะกลับมาได้เยอะๆแบบนี้นะ
อ่าตอนนี้กำลังจะได้คะแนนจากการ
เออ
แก้ปัญหาไทยกับเขมรอยู่นะครับอย่าทำให้เสียคะแนนจากร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
เออ ครับ